สวัสดีครับทิกเกอร์โชว์ครับผม
สวัสดีครับพอลเล่ครับอ่ะเลียวทักทายหน่อย
สวัสดีครับผมลีโอครับ
วันนี้เราพาทุกคนนะครับมาอยู่กันที่สนามกลางบึงนะครับนี่
วันนี้เราจะมาบินเครื่องบินกัน
วันนี้มาทำการรีวิวเครื่องบินลำใหม่ของลีโอนะครับ อันนี้ชื่อว่าชื่อ
นี่
เอฟหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ว่า
ครับ
เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ
เครื่องบินขับไล่
เรามาดูกันว่าจะแรงเหมือนซูสามสิบของพี่ลีโอไหม
ใช่แล้วอ่ะตอนนี้ลีโอกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังประกอบชุดไฟอยู่ครับ
กำลังประกอบชุดไฟอยู่นะครับอ่ะอันนี้มีมีอะไรบ้างอ่ะแนะนำให้เพื่อนๆหน่อย
ใส่ใส่ชุดไฟ ก็จะมี
หลักๆเลย
speed ครับผม speed สี่สิบ
speed
แอมป์
speed สี่สิบแอมป์ครับ
แล้วก็ มอเตอร์สองพันเจ็ดร้อย
มอเตอร์
เค วี
อ่ะมอเตอร์ สองพันเจ็ดร้อย ครับ
แล้วก็แบต สองพันสอง
แบตเตอรี่แบตเตอรี่
เควี
สองพันสองร้อย
สองพันสอง
ไอตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร
receive ครับ
ตัวนี้ receive ตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณครับ นี่คือตัวรับสัญญาณจากรีโมทนะครับ
รับสัญญาณจากรีโมท
อ่า โอเค หลักๆของเครื่องบินบังคับก็จะมีแค่นี้ แล้วก็นี่เลยข้างๆนี่คือ อันนี้เรียกว่า servo servo ตัวบังคับเลี้ยวนะครับ
ซู
เป็นคันชักเอาไว้เลี้ยว
เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเสียงกันก่อนว่า
ลองฟัง
อ่า
จะแรง
เสียงดีกว่า
เดี๋ยวฟังเสียงฟังเสียงกัน ตอนนี้เออบรรยากาศดี แดดร่มแดดร่มนะครับ แล้วก็เออท้องฟ้าท้องฟ้ายังปลอดโปร่งอยู่ฝนยังไม่มีนะครับ ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวเราน่าจะบินได้จนจบคลิปนะครับ วันนี้ชิวๆกัน เดี๋ยวรอลีโอเซตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเช็คใบเช็คใบ
เร่งหน่อยเร่งหน่อย โอ้
โอ้โห เสียงเสียงโหดมากเสียงโหดมาก
แรงเท่าๆกันเลยนะเนี่ย
เอฟ ซี ที่ชอบใจนะครับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบการเล่นเครื่องบินบังคับนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาด้วยนะครับ
และถ้าพี่ๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกระทืบไลค์มาด้วยนะครับ
ช่วยกันกระทืบไลค์มาหน่อย อ่ะลีโอเช็คระบบเรียบร้อยครับ
พร้อมครับ
พร้อมพร้อมพร้อม
มา
อ่ะขึ้นทางไหนตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเช็คลมหน่อยเช็คลมหน่อย
ลมไปทางนู้นขึ้นทางนู้น
โอเคอ่ะพร้อมพร้อมพร้อม
โอ้ โพลี่แรงมากๆโหโพลี่
เสียงดีเสียงดีมาก
speed โคตรไว โอ้ speed ไวมาก
เสียงดีจัดเสียงดีจัด
มันไวกว่าลำซูสิบสามสิบอีกนะทุกคน
ใช่แล้ว
แวะหน่อยแวะตรงนี้หน่อยสิ
โอ้ย
โอ้นี่เหมือนเหมือนไวกว่าดูแฟดวิ่งอีกนะน่ะ
ไวมากไวมากเสียงเสียงโคตรน่ากลัวเลย
โอ้ นึกว่าเฉียวหัวเราไปแล้ว
เออเลียวบินขนาดพื้นเลียวบินขนาดพื้นโชว์หน่อย ทิกเกอร์คอยหลบทิกเกอร์คอยหลบ โอ้ย ลั่นเลยลั่นเลยครับ เอฟ ซี เสียงโหดมากบอกเลยเสียงโหดมาก ทิกเกอร์ลบ โอ้
วอลลี่คนนี้สุดยอดจริงๆแรงมาก
สุดยอดสุดยอดเลย บางจังหวะภาพอาจจะบันทึกไม่ชัดนะครับต้องขออภัยด้วย
เพราะว่าแสงแรงมาก
โอ้โห ตากล้องตากล้องนี่มึนหัวแล้วครับทุกคน โอ้โห มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ย โอ้ยโคตรน่ากลัวเลยทุกคน เสียงเสียงน่ากลัวมาก แบตอ่อนแล้วครับโอเคลีโอจะล่อนแล้วเฮ้ยลีโอ โอ้ย โอ้โห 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 ล่วงมาดังปุ๊กเลย
ใบหักเลย
ใบหักไปเลยครับใบหักไปเลย
คุณแรงจัด
โอ้
ลงฉุกเฉิน
มันมันร่อนน่ะ
ลงฉุกเฉินครับลงฉุกเฉินใบหักเลย
นี่นี่มาเลยใบอยู่นี่นี่ใบอยู่
ใบนี่
โอ้ย
นี่ นี่ใบอยู่นี่
ไฟแรกไฟแรกในการบินครับ
สุดยอดแรงมาก
มีอะไรมีอะไรเสียหายมีอะไรเสียหายบ้าง
ไม่มีนะทุกคน
ย่นไหมย่นไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูไส้ในก่อน
ไม่มีอะไรเลยครับ
โอเคยังดีอยู่ยังดีอยู่นะครับ
ยกเว้นใบพัด
ใบพัดหนึ่งเดียว
ใบพัดหายไปหนึ่งอันใบพัดหนึ่งอันราคา
ราคานี้ห้าสิบบาทครับ
ใบพัดหนึ่งใบนะครับห้าสิบบาทนะครับในรอบนี้เสียไปแล้วหนึ่งใบนะครับห้าสิบบาท
เสียห้าสิบบาท แล้วสำหรับในวันนี้นะครับถือว่าเครื่องบินลำนี้ผ่านเลยครับทุกคนครั้งเดียวขึ้นเลยเอาไว้แก้มือคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันแน่นอนกับเครื่องบิน F
ทั้งเร็วและแรงมากๆเลย
F สิบเอ็ด F F สิบเจ็ด
เอฟ สิบเจ็ด เอฟ สิบเจ็ด
F หนึ่งหนึ่งเจ็ด
เออไปมั่วใหญ่เลย เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับเดี๋ยวในคลิปหน้ากลับมาเจอกับ
เจ็ด
เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด Stealth ลำนี้ใหม่นะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนใบเปลี่ยนใบก่อนเอออย่างอื่นยังใช้ได้นะครับยังใช้ได้ดี
นี่ แรง
ยัง
อยู่
เหลือใบ
ไม่พัง
เหลือใบครับ
ยังยังไม่ค่อยคุ้นยังไม่ค่อยคุ้น
เหลือเปลี่ยนใบ
ใช่แล้วอ่ะวันนี้วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับวันนี้ลมดีลมดีอากาศดีมากๆเสียดายบินได้รอบเดียวเอง
เดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆ ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาโอกาสมาใหม่เดี๋ยวเราจะมาบินแบบนี้เลย
บินรอบเดียวเอง
ใช่แล้วครับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบนะอย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์ครับผม
ไลค์กดแชร์อย่าลืมกระทืบไลค์มาเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ อ่าลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย